สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็จะมารีวิว HG 1:72 Mailes jogan จากซีรีส์ kyoukai senki ซึ่งตัวของ Jogan เนี่ยเป็นหุ่นของฝั่ง Resistance โดยมี AI Support ชื่อเซ และมีนักบินชื่อเกนชิน เป็นคนควบคุมตัวของ Jogan โดย Jogan เนี่ยก็จะมีรหัสประจำเครื่องว่า YM01 เป็นรหัสประจำเครื่องของตัว Jogan ซึ่งข้อมูลของ Jogan เนี่ยก็จะมีด้วยกันประมาณนี้ ในส่วนของบทบาทหรือเนื้อหาของ Jogan เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถรับชมได้ในซีรีส์ของ kyoukai senki ซึ่งก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็ไปชมในส่วนของตัว Jogan กันเลยว่าเมื่อประกอบเสร็จแล้วเนี่ยจะมีหน้าตายังไงกับตัวของ HG 1:72 Mailes jogan และนี่คือหน้าตาของเจ้า Jogan เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ในส่วนของการประกอบโครงในแล้วก็จุดขยับเนี่ยจะเหมือนกับตัวเคนบุหมดเลย เนื่องจาก 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นโครงแบบเดียวกัน แล้วก็ส่วนที่ต่างเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเยอะมากกับตัวของเคนบุนะ ซึ่งผมจะขอเปรียบเทียบแล้วกัน 2 ตัวนี้นะ ก็ตัวนี้เนี่ยจะมีการจำกัดจุดขยับบางส่วน เช่นส่วนขาก็จะไม่สามารถยกขาไปข้างหน้าได้เยอะเหมือนกับเคนบุ การติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากส่วนแขนมาเป็นส่วนไหล่ แล้วก็กระโปรงหลังขยับได้มากขึ้นอีกหนึ่งขั้น เพื่อทำการติดตั้งตัวของขาตั้งเข้าไป แล้วก็เท้าจะสามารถยิงตัวของไฮบังเกอร์ออกมาได้เพื่อเพิ่มสมดุลในการยิงปืน ซึ่งจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ต่างจากตัวของเคนบุเพราะว่าเคนบุนั้นทำไม่ได้ รวมถึงยังมีลูกเล่นแปลกๆที่ผมไม่เข้าใจว่าเจ้าตัวนี้ทำมาทำไมก็คือ ในส่วนของเกาะช่วงนี้เนี่ยสามารถที่จะเปิดขึ้นมาได้ แล้วก็เอาส่วนหัวของตัวหุ่นเนี่ยซ่อนเข้าไปในส่วนของเกาะข้างหน้าได้เช่นกัน ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำมาทำไมเนาะแต่ก็ช่างมันเถอะนะสำหรับตัวขององค์ประกอบทั้งหมดที่แตกต่างจากตัวของเคนบุเนี่ยก็จะมีด้วยกันประมาณนี้ ซึ่งตัวของ Jogan เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างจะมีความเพียบพร้อมมากกว่าตัวเคนบุนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนขององค์ประกอบการติดตั้งอาวุธเนี่ยก็ดูค่อนข้างจะเท่กว่าบางส่วนนะ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังชอบตัวเคนบุอยู่นะ เพราะเคนบุเนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบพระเอก ส่วน Jogan เนี่ยผมมองว่ามันให้ความรู้สึกแบบหุ่นแนวพวก military หุ่นทหารนะครับมากกว่าตัวของเคนบุนะ โอเค เราไปดูในส่วนของของแถมกันนั่งดีกว่า ซึ่งของแถมหลักๆของ Jogan เนี่ยก็คงจะมีในส่วนของปืนไรเฟิลมาให้1กระบอก ซึ่งก็เป็นปืนไรเฟิลแบบเรียกได้ว่าไงเนาะสองลำกล้อง แล้วก็จะมีการติดสติกเกอร์เหมือนเดิมตรงนี้ การประกอบเป็นแบบผ่ากลางเหมือนกับอาวุธทุกชนิดของตัวเคนบุ ตัวของพันท้าย สามารถสไลด์ลงมาได้1จังหวะ เพื่อใช้ในการจับปืนให้มั่นคง ซึ่งตัวของ sniper เนี่ยก็จะมีองค์ประกอบแล้วก็ลูกเล่นทั้งหมดประมาณนี้ ต่อมา คือตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นฐานไว้สำหรับตั้งตัวของ Jogan เวลาที่ทำท่าในการยิง sniper ก็จะเปลี่ยนกับชิ้นส่วนตรงฐานด้านหลังหรือก็กระโปรงด้านหลังของตัวหุ่น อันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูในส่วนของตอน action ประมาณนี้ แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งก็คือจะมีโล่ตรงนี้ด้วย ถ้าเรานับอะนะว่าเป็น part เสริมของเจ้าตัวนี้นะ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมไม่นับเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันติดมากับตัวหุ่นเลย แล้วก็อาวุธอีกชิ้นหนึ่งที่แถมให้กับตัวเคนบุเนี่ย เอ้ยขออภัยนะ Jogan นะครับ ก็จะมีในส่วนของ มีดสั้นตัวนี้มาด้วย ก็สามารถที่จะดึงออกมาแล้วก็เก็บเข้าไปในส่วนของตัวโล่ของตัว Jogan อย่างนี้ได้เลย ซึ่ง ของแถมทั้งหมดด้วยกันก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้ องค์ประกอบอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นตัวจุกปิดตรงด้านนี้ของ Jogan แล้วก็จะมีมือมาให้เหมือนกับตัวของเคนบุหมดเลย ซึ่งทั้งหมดของ Jogan เนี่ยก็จะมีด้วยกันประมาณนี้ ซึ่งต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปชมภาพ action แล้วก็ฟังสรุปทั้งหมดเกี่ยวกับตัวของ HG 1/72 Jogan นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว HG 1/72 Jogan ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวในลายของ kyoukai senki ที่ไม่ควรพลาด เพราะว่าถ้าใครเป็นแฟนซีรีส์นี้เนี่ยไม่ควรพลาดเลยสำหรับทีมพระเอก 3 ตัว แล้วก็ Jogan เนี่ยก็เป็นหนึ่งในทีมพระเอกด้วย ในส่วนของตัว Jogan จุดที่ผมชอบตัวนี้เลยคือในเรื่องของการที่มันมีระบบเสริม หรือว่าลูกเล่นเสริมของมันที่มากกว่าตัวของเคนบุเคนบุเนี่ยหลักๆ อาจจะเป็นเรื่องของอาวุธที่มากกว่าการติดตั้งการเปลี่ยนแปลงรูปแบบ แต่ตัวนี้มันคือรูปแบบของตัวหุ่นเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเสริมได้ เช่น สามารถติดอุปกรณ์เพิ่มได้ที่ไหล่ สามารถที่จะเปิดเกราะเพื่อซ่อนในส่วนของหัว สามารถที่จะเปลี่ยนชิ้นส่วนตรงกระโปรงเพื่อทำการกางขาตั้ง ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตัวของเคนบุไม่มีไงตัวนี้มันมีแล้วผมมองว่ามันสื่อของความเป็นตัวหุ่นที่เน้นการยิงระยะไกลได้ดีมาก ก็เลยชอบเจ้าตัวนี้เป็นพิเศษ ในส่วนของเรื่องข้อเสียหรือว่าข้อบกพร่องของเจ้าตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของราคาอย่างเดียวเพราะราคาของตัวนี้มันก็อยู่ในช่วง 800 บาทอะเนาะก็ถือบางคนจะบอกว่าราคามันพอจะพอซื้อได้ก็เถอะแต่ผมมองว่ามันก็ยังค่อนข้างจะสูงอยู่ดีนะถ้าเทียบกับพวก gunpla ทั่วไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของหลังมือที่ไม่มีการแถม ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวที่ 2 แน่นอนแหละมันโคเดียวกันนะเนาะหลังมือก็เลยไม่ได้แถมมาเยอะเหมือนกับตัวของเคนบุแต่ครั้งก่อนเนี่ยผมไม่ได้หักนะครับก็หลังจากที่ผมไปฟังมาแล้วเนี่ยก็หักก็ได้นะครับจุดนี้ผมยอมหักนะก็ตัวนี้เนี่ยผมโดยรวมมันจะเหลือที่ 8 เต็ม 10 นะครับสำหรับเจ้า Jogan นะครับโอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว HG 1/72 Jogan นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวของ model kit ตัวนี้นะครับถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมไปกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆในช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ